ท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณจันดีวิชัยกุลนะครับจากสนามที่หนึ่งประตูที่แปด อ่าครับคุณจันดีวิชัยกุล สนามที่หนึ่งประตูที่แปดนะครับอะไรเจอนะครับ อ่าท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณคำใสอัมพันธ์นะครับ สนามที่หนึ่งประตูที่แปดนะครับเรียนเชิญนะครับ อ่าทองคำหนึ่งกิโลกรัม อะไรเจอนะครับเสื้อได้ครับอาจจะเป็นเสื้อยืดครับ เสื้อยืดและฟักทองหนึ่งลูกนะครับจากคุณศรีพลและก็คุณอำนวยอภิวงศา ท่านที่สี่นะครับเรียนเชิญคุณประยูรอุปเสนนะครับจากสนามที่สองประตูที่หกนะครับ คุณประยูรอุปเสนนะครับเรียนเชิญครับ รับทองคำและเสื้อยืดนะครับเนาะ รับทองคำและเสื้อยืดนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านที่ห้านะครับเรียนเชิญคุณพรศักดิ์บุรีกุลนะครับพันจ่าอากาศเอกพรศักดิ์บุรีกุลนะครับจากสนามที่หนึ่งประตูที่แปดนะครับเรียนเชิญครับ อ่ายังอยู่ครับท่าน พรศักดิ์ครับตัวแทนรับแทนได้ อ่าตัวแทนรับแทนครับรับแทนนะครับ อ่าโอเคต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณคำนึงบุญทะนุวัง นะครับคำนึงบุญทะนุวังจากสนามที่สองประตูที่แปดนะครับอ่าเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเนี่ยนักกีฬาเขาเป็นขวัญและกำลังใจนะครับที่ได้นำแก้วไปเตะไปแรงนี่เนาะ อาท่านต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณสมศักดิ์การคำนะครับ สนามที่สองประตูที่หนึ่ง อ๋อคุณสมทรงอ่าโทษครับสมทรงการคำ อ่าคุณสมทรงการคำ สนามที่สองประตูที่หนึ่งนะครับ อ่าเรียนเชิญนะครับ อ่าเชิญผู้ช่วยอาจารย์นะครับได้มอบทองคำพร้อมเสื้อยืดนะครับ อ่า ท่านต่อไปเรียนเชิญคุณปิปาจันทิมานะครับจากประตูที่สนามที่สองประตูที่สิบเอ็ดนะครับอ่า ปิปาจันทิมาอ่าประตู สนามที่สองประตูที่สิบเอ็ดนะครับ ท่านต่อไปท่านที่เก้านะครับโอ้นี่นักกีฬาแห่งเราเรียนเชิญคุณการหลงคำรังสีนะครับคุณการหลงคำรังสีนะครับแช่มตะกี้นะครับประตูที่สอง สนามที่สองประตูที่หนึ่งนะครับ เก้าท่านนะครับได้ ห้ามรางวัลเกตอิวัตนะครับ ทองคำและเสื้อยืดนะครับวันนี้ได้รับไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป เป็น รางวัลเป็นห้องว่ารางวัลมูบี้นะครับเนาะ รางวัลมูบี้นะครับซึ่งมี นักกีฬาเขาที่ได้รางวัลมูบี้แต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวโอกาสนี้ท่านจะเจอทางป้องนั้นปุ่นเดือนผู้นี้ประธานชมรมฟุตบอลนานาครับเป็นผู้มอบเพื่อการเป็นรางวัลมูบี้นะครับเจอครับผมครับเลยนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรตินักกีฬาผู้บอลท่านครับลำดับต่อนี้ไปจะเป็นการมอบรางวัลให้กับนักกีฬา นักกีฬาผู้พี่แต่ละรุ่นนะครับนักกีฬาผู้พี่ รุ่นแปดสิบปีขึ้นไปนะครับได้แก่ คุณพ่ออุดมวิริยะตะบูทรนะครับเชิญครับคุณพ่ออุดมวิริยะตะบูทรนะครับผู้พี่แปดสิบปีขึ้นไปนะครับเชิญนะครับอ่าผู้พี่ อ่าผู้พี่แปดสิบปีขึ้นไป อ่าสุดยอดนะครับ ต่อไปครับโอบีรุ่นเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าชายนะครับเอาเรียนเจอคุณสุรเดชเจริญภักดีอ่าเรียนเจอเขาเชิญครับเลยครับเรียนเจอครับ บูบีนี่ก็หักทองคำหนึ่งกิโลกรัมพร้อมเสื้อยืดนะครับ ต่อไปนะครับรางวัลบูบี้รุ่นเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีหญิงเรียนเชิญคุณสำเนียง สิริกล้าอะไรเชิญครับมา มามาครับรางวัลบูบี้ทองคำหนึ่งกิโลกรัมพร้อมเสื้อยืดนะครับ ต่อไปนะครับรางวัลบูบี้รุ่นหกสิบถึง หกสิบเก้าปีชายเรียนเชิญคุณอภิเชษสุขเจริญเรียนเชิญครับ คุณอภิเชษสุขเจริญครับเรียนเชิญครับผู้พี่ชายหกสิบถึงหกสิบเก้าครับ และนะครับและต่อไปรางวัลสุดท้ายนะครับรางวัลผู้พี่หญิงรุ่นหกสิบถึงหกสิบเก้าปี เรียนเชิญคุณสมฤทธิ์จากชมรมพาน คนมาแจ้งที่มาจากชมรมพานนะครับอ่าเจอครับคุณสมฤทธิ์อำเภอพานอ่าตัวแทนตัวแทนนะครับ ครับก็สำหรับอาจารย์ก็นาดูเดือนการนั่งพักผ่อนนะครับ มีรางวัลอย่างไร จากไหนครับเดี๋ยวถือที่ตรงนี้ครับจากชมรมเลยครับของ ชมรมของคุณของผมพิเชษนะกลุ่มเขากลุ่มเขาอินทรีย์จากคุณพิเชษเนาะจากชมรมพานจะมอบเข้ากับเทศบาลตำบลสันทราย ขอเชิญครับคุณพิเชษเจ้าของเข้าอินทรีย์นะครับเพื่อจะมอบเข้าเทศบาลตำบลสันทรายแต่สิ่งนั้นที่มอบได้นะเห็นว่าถ้าจะแข่งขันที่หูมาสู้เลยว่ะ อ่าเนาะคุณพิเชษมอบให้กับนั้นปอคุณเรือนคุณดีประธานชมรมแต่บอกนะครับถ้าถ้าเข้าไปหูมาสู้กันนะคุณพ่อนะ ครับก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มเข้าอินทรีย์พานนะครับมอบเลยอ่าเสร็จเสร็จพิธีเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีปิดจะได้เชิญประมาณเดือนได้นั่งพักผ่อนก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเขาก็มาคอมเมนต์มอบต่อ อ๋อครับครับก่อนที่จะมีพิธีปิดนะครับที่ประกอบนั้นโรงเรียนจงมาปึ๊กหนึ่งนะครับให้จงมาปึ๊กหนึ่งสองเครื่องหมายครับเนี่ย โอกาสนี้นะครับเราจะ เอ่อเรียนเชิญเลย ตามป้องนั้นอุเรือนบุรีประธานชมรมของเทศบาลตำบลทรายจะได้มอบนะครับได้มอบเงินสนับสนุนให้กับชมรมฟุตบอล อ่ามอบกับชมรมฟุตบอลของสันทรายเนาะ คุณศรีพล เนี่ย อ่าคุณศรีพลนะครับเป็นผู้รับนะครับออกนั้นเรือนประธานชมรมของเทศบาลนะครับจะได้มอบนะครับ เงินเงินสนับสนุนข้อมูลของชมรมนะครับคือคุณสมบัติผู้รับนะครับและเชิญบนพิธีกระบอกได้งานสุภาพสวยงามเอาตรงนี้เลยนะช่างภาพเพียงน้อยนะครับเนาะบอกก็บอกของชมรมนะครับเพื่อไปใจใจบริหารในชมรมของฟุตบอลของเทศบาลตำบลทรายต่อไปครับขอเสียงปรบมือของนักเรียนนะครับ ครับเชิญพอได้นั่งพักผ่อนประจำที่แล้วครับเดี๋ยวจะได้เชิญท่านประธานพิธีในคืนกาปิดครับ หรือว่าบอกนั้นประธานรุ่นของอ่าก็ก็จะมีการพิพิธต้องบอกกับนางเรืองตรงนี้จะมีอย่าง สักเล็กน้อยครับกับนักกีฬาก็ได้เชิญท่านประธานกล่าวปิด ครับท่านนักกีฬาครับก่อนที่ประธานนะครับท่านรองนายกยุทธจะกล่าวปิด นะครับผมก็จะให้ทางประธานชมรมฟุตบอลของเทศบาลตำบลทรายนะครับได้ อูสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะปิดรายการแข่งขันนะครับเชิญครับ
สำหรับกับผม ในนามตัวแทนของ การแข่งขันกีฬาฟุตบอล ในวันนี้ รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านนักกีฬาฟุตบอลมาแต่ละชมรม ที่สนามนันทนาการ เทศบาลตำบลสันทราย รู้สึกว่า หลายท่านหลายคนที่ได้รับรางวัลไป เล็กๆน้อยๆ ก็เป็นการภูมิใจเป็นน้ำใจให้กับนักกีฬาเราทุกคน หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ถ้าเขาจะมีการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุ ของตำบลสันทรายนั่นก็ขอให้ท่านทุกท่านทุกคน มาร่วมกิจกรรมในโอกาสต่อไปขอกราบสวัสดีครับ
ครับนั่นก็เป็นการขอบคุณจากประธานชมรมนะครับปกำนันโรงเรียนคนดีนะครับครับนักกีฬาทุกท่านครับขณะนี้เราก็ได้เวลาสมควรที่จะมีการปิด นะครับของการการแข่งขันกีฬาฟุตบอลของเทศบาลตำบลทรายในรายการฟุตฟุตบอลนะครับฟุตบอลลมดีโอกาสที่ได้ขอเรียนเชิญท่านรองบุญเงินอายุยืนรองนายกเทศมนตรีตำบลทรายนะครับได้เป็นประธานกล่าวปิดโครงการครับขอเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีเลยครับ คำว่าการนี้จะได้ขอกราบเรียนเชิญทางท่านรองบุญเงินอายุยืนรองนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายครับได้เป็นประธานกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลผู้สูงอายุในวันนี้นะครับเรียนเชิญครับ
ท่านพ่อกำนันบุญเงินคุณดีประธานชมรมวูดบอล ตำบลสันทรายนะครับ ท่าน คณะ ฟุตบอลแต่ละ ตำบลแต่ละอำเภอ ในจังหวัดผมผ่านเมื่อกี้มีหลายอำเภอนะครับที่มา ผมรู้สึกเป็นเกียรติครับ กีฬาฟุตบอลของตำบลสันทรายและก็เป็นเกียรติครับเทศบาล ตำบลสันทรายเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผมได้สอบถามและก็คุย กับคณะ เป็นนักกีฬาทุกท่านส่วนมากเป็นจะเป็นข้าราชการ บำนาญไปนักนะครับที่มาและก็ผู้ที่นักกีฬา ในกีฬาฟุตบอล ก็ เป็นการที่ทำให้หมู่เขา ได้ มีกำลังใจ ทางเทศบาลมีกำลังใจที่ดีนะครับเพราะว่า แต่ละคณะแต่ละชมรมคือความ สำคัญต่อกีฬาฟุตบอลเพราะฉะนั้นทางเทศบาลตำบลสันทราย จะขอ ฮับไป ทำให้ ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าทุกอย่างอาจจะ เพื่อทุกครั้งที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ พอได้ช่วยเหลืออย่างนักนะครับแต่ครั้งต่อไปคณะกรรมการและก็ ฝ่ายบริหารได้อู้กันแล้วนะครับถ้ามีการแข่งขันอย่างต่อไปเราจะให้ทางชมรมไป อู้ไปคุยกันเรื่องบางครั้งบางทีเรื่องงบประมาณอย่างต่างๆนานามันก็อาจ บ่ถูกต้องนะครับเขาไปให้ ความเข้าใจครับอย่างให้มันถูกต้องเพราะเขาจะได้ เบิกงบประมาณให้กับ กีฬาที่ให้มันถูกต้องและก็คือมันมี นักขึ้นมาแห่งน้อยนะครับเพื่อความสบายใจครับ นักกีฬา ของเราทุกท่านนะครับขอบคุณจะนักนะครับวันนี้ที่ทุกท่านที่มา สนามนันทนาการแห่งนี้ถ้าหากว่า มีการแข่งขันคราวต่อไปผมก็วางใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเทศบาลวางใจเป็นอย่างยิ่งครับคณะชมรมทุกชมรมทุกอำเภอก็คงจะได้เข้ามา รวมกันแฮม ท่านชมรม อำเภอต่างๆนะครับถ้าหากว่าท่านมีการแข่งขันอย่างไรก็ขอให้ มีการติดต่อมาครับทางชมรมของตำบลสันทรายเราก็จะได้ไปร่วมไปอย่างนะครับแต่ผมนี่ก็คงจะลงมาเล่นสักวันนะครับช่วงนี้มันพอใครว่างแต่อายุมันก่อนได้แล้วนะ มันมาแก่แต่กันมันเจ็ดสิบห้านะครับอยู่จะไม่เนี่ยมามาเนี่ยเป็นคนเกาะหัวว่าเออ มันมันจะทำดีเหลือเกินเลย ครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันนี้ขอใช้เวลานี้ปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับสำหรับปีนี้ ช่วงนี้นี่ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านรองบุญเรืองอาริรุณนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายขอบคุณครับที่ท่านได้มาเป็นเกียรตินะครับในการปิดโอกาสครั้งนี้นะครับครับก็สำหรับการแข่งขันในวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกชมรมนะครับทุกอำเภอที่เข้าแข่งขันนะครับกีฬาของชมรมฟุตบอลเทศบาลตำบลสันทรายในนามของพ่อกำนันทุนพ่อกำนันบุญเรืองนะครับทุกนี้ประธานชมรมขอกราบขอบคุณครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดย
ครับผมครับ
สวัสดิภาพนะครับท่านไหนที่ มีธุระก็แวะแอวเยี่ยมชม
ได้ครับ เดี๋ยวภาพทั้งหมดเดี๋ยวจะส่งให้
ของดีเทศบาลตำบลสันทรายได้นะครับเนาะ
อาจารย์สามารถไปแชร์ต่อได้เลยทั้งคลิปวิดีโอและภาพถ่าย
นักกีฬา ที่จะพัก
วันนี้ครับ Sport on Tour ของเราได้มาเยือนที่เทศบาลตำบลสันทรายเป็นอีกหนึ่งสนามที่ G-Folk ได้มาต้องขอขอบคุณอาจารย์สามารถอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
ก็ชวนแอมาทาง ขอบคุณนะครับขอบคุณนักกีฬา ทุกชมรมขอบคุณนักกีฬาทุกอำเภอ ขอบคุณนะครับขอขอบคุณครับขอให้ท่านเดินทางโดย ขอบคุณนะครับ
ครับผมในนามของคณะกรรมการ
อ่าเดี๋ยว
ขอกราบขอบคุณ
ครับเดี๋ยวจะแชร์ในไลน์กลุ่มของ G-Folk ด้วย
ผู้ที่สนับสนุนเรื่องอาหาร
เดี๋ยวส่วนทางเชียงรายเดี๋ยวให้อาจารย์สามารถแชร์โอเคครับผมขอบคุณครับ
เช่น แม่อารมณ์ก็สนับสนุนข้าวต้มมา หนึ่งพันบาทสำหรับในเจ้าวันนี้ ครับ แม่ทองศักดิ์สุริยา
นี่ฮะตอนนี้บรรยากาศของนักกีฬาแต่ละท่านโอ้โหได้รางวัลกันเพียบเลยนะฮะ
จาก วัดปะกอยเอาสนับสนุนช่วยเหลือมาเกี่ยวกับข้าวต้มเลี้ยงกับหมูนักกีฬาเขา
นี่ฮะ
แล้วก็สามีใหม่ก็เป็นผู้ประสานงานคืองานนี้ได้สำเร็จลุล่วงไป
ครับผมสำหรับภารกิจของผมก็
แม่จันดีวิเศษก็สนับสนุนสปอนเซอร์มา
ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับและเดี๋ยวถ้าจะได้
ท่านสจฉลองก็สนับสนุนปัจจัยมา
ก็ มีกิจกรรมที่ไหนที่ผมจะได้ไป Sport on Tour ให้
ขอขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเน้อ
ท่านผู้ชมได้ติดตามแหมก็อย่าลืมคอยติดตามในช่อง YouTube ของเขานะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านรองครับ <laughs> ครับ